ซึ่งแนวเพลงที่ดอยคิดมาเนี่ย เป็นแนวที่ทางทีมงานรู้แล้ว ซึ่งแต่ตอนนี้เรายังไม่เฉลยให้
อ่าใช่
Polycat ดู ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานส่งเข้ามาทางไลน์ในมือถือแล้วฮะ ลองเปิดเช็คดูได้
ไลน์ผมอ่ะ
ใช่ครับของทุกคนเลยครับสามคน มีความเป็นแบบเกมเปิดแผ่นป้าย
มาเป็นรูป เอส อี ครับ
เอส อี นี่ของพี่เพียวมาแล้วครับ
เอส อี
เอสอี
มาแล้ว เอส อี เซเนกัลป๊อปแน่นอน
Senegal Pop Senegal Pop Senegal Pop หรือเปล่าดอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผม H ครับ
ของผมได้ โอ ยู ครับ เอ้ย หรือว่า
เอ็น โอ วะ
เอ้ย
N O No
โอ ยู โอ ยูโอ
โอยู
ยู โอ ยู
อ๋อ
อ่าอันนี้ Senegal Pop S อะไร
ห้อง ฮ่องกงแดนฮ่องกงแดนอ่าแตงแน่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 งเลยแน่นอน
หนึ่ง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 
เอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
โอเคของของโต้งล่ะของโต้งล่ะ
ได้ โอ ยู ครับ
อ่ะโอยูอะไรครับพี่เพียว
อ่อนนุชร็อก
อะไรอยู่ในหัวมึงวะตอนนี้
เมื่อวงเริ่มร้องว่ารักเธอ มันยิ่งรักเธอมากกว่าเดิม เมื่อวงเริ่มร้องคิดถึงเธอ มันยิ่งคิดถึงมากเหลือเกิน ถ้ายังมีเธอ in my arms จะตะโกนบอกรักให้ดังกว่ากีตาร์เลยคอยดู แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่ ตอนที่วงเริ่มแสดง จะไม่ยืนชิดเคียงกับใคร I'll keep my distance เพราะฉันจะเว้นที่ข้างๆให้จินตนาการโบกมือไปพร้อมกัน ในใจมันพร้อมจำว่าเธออยู่ตรงนี้กระโดดตรงนี้ไม่ได้หนีไปไหนรักยังอยู่